ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีหมู่มิตรดีนักศึกษาวิชชารามทุกระดับชั้นค่ะ ชื่อสุภารัตน์จันโดนค่ะ ชื่อเล่นชื่อไก่ ชื่อทางธรรมชนะทุกข์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 50 ปีกับ 10 เดือนนะคะ ใกล้จะ 51 แล้วค่ะ ก็ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็อาศัยอยู่กับคุณแม่นะคะ ที่จังหวัดนครพนม ไก่เป็นจิตอาสาคบคุ้นสวนป่านาบุญ 8 ภาคเหนือค่ะ ปัจจุบันก็ เป็นนักศึกษาวิชชารามค่ะ ระดับชั้นที่ 1 นะคะ แล้วก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอปรับเปลี่ยนนิดนึง <laughs> รู้ปรับรู้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะเกิดปัญหาจากโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ไก่ก็จะขอปรับเป็นธรรมดานะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ จากที่ไก่นะคะ ได้เข้าห้องเรียนด้วยนะคะ เมื่อเช้านะคะ ก็คือ เรียนวิชานะคะ ทบทวนภาษากับสภาวธรรมนะคะ กับพี่น้องของเราเนี่ย มันก็ เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ปฏิบัติมาตลอด เพราะเราเป็นนักปฏิบัติธรรมนะ แต่เมื่อเช้าเนี่ย ที่ครูรู้นิดหน่อยสอนเนี่ย ลึกซึ้งมาก แล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆมาก เพราะเราฟังด้วยจดไปด้วยแบบนี้ค่ะ การที่เราจะมาส่งการบ้านเนี่ย มันก็จะมีหลายๆเรื่องมาก แต่ไก่ก็จะเลือกมานะคะ ก็คือเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ไก่ก็จะเป็นคนที่เพ่งโทษคนอื่นนะคะ ติดดีแบบนี้ค่ะ เพราะไก่เนี่ยจะเรื่องความสะอาดเป็นที่หนึ่งเลย ไก่ก็จะรู้ว่าไก่เป็นคนรักความสะอาด แล้วก็ชอบทำความสะอาดนะคะ เมื่อก่อนก็จะเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ อย่างเช่นไปบ้านเพื่อน <laughs> หรือขนาดอยู่กับแม่สองคนนะคะ แม่ก็ว่าแม่สะอาดที่สุดแล้วนะ ในบรรดาเอาง่ายๆคือคนทั่วไปนะคะ แต่ไก่นี่ สะอาดระดับสากลค่ะ เพราะตัวไก่เคยไปทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ ต่างประเทศด้วย แล้วก็อยู่กับคนต่างชาติ ไก่ก็จะสะอาดอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้กับท่านอาจารย์นะคะ เราก็ฟังธรรมะตลอด ทำให้เราเนี่ยล้างกิเลสของเราได้ตามลำดับ จนณเวลาปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใจดีว่าต่อไปเราก็คือจริงๆเราก็เพิ่มศีลมาตลอดเวลาเรื่องการเพ่งโทษเนี่ยค่ะ มันทำให้เห็นรูปกับนามชัดเจนมากนะคะ อย่างเช่นกลับมารอบนี้นะคะ จากค่ายสวนป่านาบุญหนึ่งที่ไปร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องเราเนี่ย แม่เราเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะเราเนี่ยเปลี่ยนที่เราก่อนนะ เปลี่ยนความคิดที่เราการกระทำที่เรา แล้วพอมาอยู่คุณแม่คุณแม่ก็เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น อย่างเช่น เรื่องที่เราเคยบอกหลายครั้งเรื่องการบริหารเรื่องเงินแบบนี้พ่อแม่เราจับจ่ายใช้สอยแบบ ไก่เห็นแล้วว่าไก่หามาให้100 ล้านก็ไม่พอแบบนี้ค่ะ <laughs> พ่อแม่ไก่จะเอาไปซื้อทุกอย่างที่แม่ต้องการแล้วก็ซื้อมากแล้วก็ไปแจกคนอื่นแบบนี้ค่ะหรือว่าหลายเรื่องแต่เห็นได้ชัดคือไก่เคยแนะนำเรื่องประกันชีวิตพวกนี้ค่ะประกันชีวิตหรือทำฌาปนกิจพวกนี้เพราะช่วงนี้ไก่ก็ หันมาเป็นจิตอาสานะคะก็จะรายได้น้อยอาจจะไม่พอที่ให้แม่ใช้จ่ายทีนี้กลับมารอบนี้แม่บอกแม่จะทำตามที่ไก่บอกแล้วคือความหมายคือ จะไม่ทำในสิ่งที่เป็นโทษกับตัวเองคือบริหารเงินนี่แหละค่ะหนึ่งนี่ละเห็นละว่าเป็นรูปละเห็นรูปว่าแม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำเพราะเราไปบำเพ็ญตรงนี้นะคะ การที่เรา ได้เห็นตรงนี้น่ะมันทำให้นี่ค่ะมันมาจากการที่เราเนกขัมมะคือการวางใจและอุเบกขาด้วยเราจะบอกเราไม่เอาดีกับแม่ในเรื่องนี้แล้วไงจริงๆก็หลายเรื่องอยู่นะคะแต่ละเรื่องนี่มันเห็นผลมากเลยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ได้ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์ก็คือเรื่องดับเหตุแห่งทุกข์ได้คือเลิกอยากได้สุขที่ไม่มีคือเราเนี่ยอยากได้สุขที่ไม่มีก็คืออยากได้คนนั้นดีดั่งใจเราอยากให้ได้ดีเหมือนที่เราเป็นอยู่เพราะเราในติดดีนะคะและไก่เนี่ยรู้ตัวว่าไก่เข้าหมู่กลุ่มเนี่ยเพื่อจะล้างอัตตาโดยตรงเลยนะคะเพราะเรายังต้องล้างกามฝึกล้างกามและอัตตาทุกๆวันค่ะแล้วก็ เรื่องที่หนึ่งเมื่อกี้เนาะดับเหตุแห่งทุกข์ได้คือเลิกอยากได้สุขที่ไม่มีแล้วก็สองไม่อยากได้อะไรเราก็ไม่ทุกข์ใจที่ไม่ได้สิ่งนั้นค่ะสามต่อให้มีสุขถ้ามีทุกข์คู่มาด้วยก็ไม่เอา แค่ไม่ทุกข์เราก็สุขสบายใจไร้กังวลแล้วสี่สุขที่ไม่มีทุกข์โทษภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นคือสุขที่ยั่งยืน นี่ก็ ขอบคุณน้องแทมนะคะน้ำน้อมสินพอดีไปยืมของน้องเข้ามาในห้อง โรงเรียนของหนูค่ะบอกน้องเอาไปแล้วดีมากเลยเพราะไก่ขอยืมมาส่งการบ้านก่อนเพราะว่ามันอยู่กับเหตุปัจจุบันของเราเลยคือในอดีตเราอยากได้ดีกับคนอื่นเพราะเราเห็นว่าเราดีละเราสะอาดละในเรื่องสะอาดเลยนะคะเราดีทุกอย่างเนี่ยแต่เขาก็ว่าเขาก็ดีของเขาในฐานของเขาไง ทำให้เราได้เห็นว่าการเข้าค่ายเนี่ยบางทีเราก็ไปเห็นห้องน้ำสกปรกเนาะถ้าเมื่อก่อนเราก็จะคิดละในอดีตนะคะที่เรายังไม่เข้ามาเป็นจิตอาสาหรือว่าเข้ามาเรียนธรรมะกับท่านอาจารย์เนี่ย เราก็จะไปเพ่งโทษเขาละเขาไม่คิดที่จะทำความสะอาดเลยเหรออะไรประมาณนี้ในห้องน้ำนะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะเราเห็นใช่ไหมเราก็ทำเลยค่ะเราก็จะไม่คิดว่าเขาทำหรือไม่ทำเพราะเราไปเป็นตรงนั้นเองเรารู้ว่ามันไม่มีเวลามาทำจริงๆยิ่งเราไปทำงานจิตอาสานะมันไม่มีเวลาที่จะมาทำห้องน้ำให้มันสะอาดนะแต่ถ้าเราเห็นแล้วเราช่วงว่างเนาะเราก็ทำอย่างสวนสีไก่ก็ไปทำนะทำหอสองห้องเพราะไก่เป็นคนทำความสะอาดชนิดแบบเหมือนล้างบ้านเลยนะคะตั้งแต่เพดานยันพื้นเลยนะเพราะเราต้องนอนห้องน้ำด้วยใช่ไหมเพราะเราทำยาเม็ดที่3นะคะเพราะฉะนั้นห้องน้ำต้องสะอาดที่สุดเพราะเราจะนอนในพื้นเลยค่ะ มันมีความสุขมากละค่ะเพราะเมื่อก่อนเราทุกที่เอ๊ะ นี่แหละทำไมเขาไม่เป็นเหมือนเราเพราะเราอ่ะติดดีงานหลักของเราคือต้องมาล้างตัวเนี้ยล้างตัวติดดีนี่แหละพอเราล้างได้เนี่ยโอ้ยมันมีความสุขมากๆเลยเพราะเนี่ยเป็นเนกขัมมะจริงๆเลยค่ะ แล้วก็มีโอ้อีกหลายเรื่องแต่ทุกๆเรื่องที่ผ่านมานี่นะคะทำให้เราเนี่ย สบายใจขึ้นเพราะเราอ่ะไม่เพ่งโทษคนอื่นแล้วตัวนี้ตัวหลักใหญ่เลยค่ะตัวเพ่งโทษและเราก็เห็นแล้วว่าแม่เราทุกวันนี้ก็ยังเพ่งโทษแกอยู่เมื่อวานนี้กลับมาก็ยังเพ่งโทษแกเรื่องเงินนะโอ้ยนึกว่าจะไปหาเงินมาให้ใช้ <laughs> นี่แม่ไม่อยู่นะคะก็เลยพูดเสียงดังแกบอกโอ้ยแกไปทำความดีแกว่างี้แหละเงินก็ใจเย็นๆเดี๋ยวจะไปหามาให้ก็บอกเนี่ยหามาพอดีใช้เด้อแม่เด้อแม่ก็แม่ก็เข้าใจ ก็มีรายการต้องเดินทางไก่เป็นนักเดินทางเดี๋ยวแม่ก็จะให้ไก่เดินทางไปเลี้ยงหลานแบบนี้ค่ะให้น้องชายเนาะเราก็ยินดีที่จะอยู่ทางโลกทางธรรมเพราะเรานำการเรียนนะคะในห้องเรียนทางซูมของเราหรือการไปบำเพ็ญเนี่ยเราเก็บข้อมูลหลายๆเรื่องจากพี่น้องเรามาเนี่ยและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้โดยการไก่กลับมาถึงไก่ก็จะทำน้ำนะคะสมุนไพรปรับสมดุลเอาไว้ในห้องในตู้เย็นไว้เลยแม่จะดื่มตอนไหนก็เรื่องของแม่แต่กลับมาแม่ก็จะเตรียมกับข้าวไปให้เราเลยนะแล้วก็สังเกตว่าดีขึ้นเพราะว่า ไม่มีเนื้อสัตว์มาแม่ก็จะเข้าใจเราตรงนี้แม่ก็จะเห็นใจเราเราก็เข้าใจแม่เราก็จะอยู่ร่วมโลกกับคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องเราได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะคุณรู้
อนุโมทนาค่ะไก่ มีหลายหน้าที่กับหลายคนนะไก่นี้เป็นสารพัดประโยชน์ได้เลยนะคะแม่จะให้ทำอะไรก็ได้ด้วย แต่ให้หาเงินให้แม่ไม่สมใจแม่นะคะซึ่งก็ดีนะก็ทำให้แม่ไม่ได้ดั่งใจทุกเรื่องไงคะ มีหลายเรื่องแหละที่กับลูกคนนี้แม่ได้ดั่งใจนะคะ ให้แม่ไม่ได้ดั่งใจบ้างขัดเกลากันนะคะ อนุโมทนาค่ะและยินดีนะคะที่ไก่ได้ประโยชน์จากการเรียนรู้เพิ่มเติมซึ่ง เราเป็นผู้ที่ใฝ่ในธรรมอยู่แล้วนะการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ตอนนี้ก็เป็นไก่ชนะทุกข์แล้วนะคะอนุโมทนาค่ะไก่ค่ะ
ก็ขอโอกาสอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณรู้
ค่ะ
มันยังติดนิดนึงคือเมื่อวานไก่ก็จะมีผักบุ้งเนาะจากสวนหนึ่งเนาะที่กลับมานะคะก็จะมีของเยอะมากเราก็จะซื้อเกลือด้วยนู่นนี่นั่นเพราะไก่เป็นคนที่ชอบแบ่งปันไก่ก็จะซื้อหนังสือเล็กๆมาที่มีตลาดวิถีธรรมของเรานะคะเราก็จะซื้อของมาแล้วก็ไก่ก็จะนึกถึงคนนั้นคนนี้ตลอดอย่างเช่นแม่เราก็ซื้อยาหม่องมาให้เนี่ยมันก็น้ำมันเขียวอะไรพวกนี้เราก็มีเงินน้อยเพราะไก่จนแล้วไงตอนนี้ไก่เป็นคนจนจริงๆนะพยายามจนจนจริงๆอ่ะแต่จนสำราญสุขสำราญใจของเราแม่เราก็จะเห็นตรงเนี้ยแม่จริงๆเป็นคนชอบแบ่งปันแต่เมื่อก่อนแบ่งปันเนื้อสัตว์ค่ะคือทำกับข้าวที่มีเนื้อสัตว์ไปแบ่งปันเขาแล้วก็ทำให้ตัวเองป่วยไงเพราะเองไม่รู้เนาะทำขนมของหวานเนี่ยไปแบ่งปันแต่ทุกวันนี้แม่ก็เรียนรู้กับเราว่าเรามาแบ่งปันผักดีกว่าแบ่งปันอะไรที่มันเป็นกุศลจริงๆที่มันไม่มีพิษให้กับคนอื่นแม่ก็นำเกลือไปแบ่งปันนะวันนี้เมื่อเช้าน้าโทรมาให้ไปช่วยขายกับข้าวนะคะอาหารตามสั่งปกติแม่ไม่ไปนะคะ แม่ไปค่ะวันนี้นี่แม่ก็แม่ก็เหมือนกับว่าแม่ก็ล้างกิเลสของแม่ไปในตัวเหมือนกัน และแม่ก็นำสิ่งของที่ไก่เอามาเนี่ยไปแบ่งปันด้วยแบบนี้ค่ะค่ะ มันก็เจริญในธรรมด้วยกันไปด้วยกันได้ค่ะคุณลุขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะไก่คู่บารมีนะมีคุณแม่เป็นคู่บารมีนะคะ
ค่ะ
ไปต่อที่อาหุยค่ะเชิญค่ะ